อันนี้ก็แก่แล้วนี่ เพราะมันไล่ๆกันสามสี่เครือมัน กล้วยเนาะพี่น้อง เครือใหญ่อยู่นี่ เครือใหญ่สุดแล้วนี่ แต่ฉันว่าอันนู้นอันนู้นใบเหลืองน่ะจะแก่กว่าเขา
อันเหลืองนี่นะ
อืออ่ะที่ใบเหลืองๆนู้นที่ตะวันตกนู้นนู้น
อันนี้ยังอันนั้นอันนั้นแก่กว่าอันนี้
ยัง จ้าอันนี้เนี่ยแต่มันหน่วยไม่งามอย่างเขาเนี่ย
อันนี้ก็ยัง
เนื้อใบมันตายเหลืองๆแบบนี้แหละที่เอาตัดไปแล้วมันสุกอะ เนี่ย แต่ว่ามันได้แล้วเนี่ยไอ้นั่นไอ้นั่นถ้าเป็นยายพงก็เอาได้แล้วดิเขาเรียกอะไรนะ
อันนี้อันนี้นะนี่
จ้าเล็บมันรุดเบิดแล้วหรืออะไร <laughs> ถ้าเป็นยายพง
เออ <laughs> เล็บมันรุด
เล็บมันรุดเบิดนี่
ไว้จังหน่อยก็ได้เนี่ย
แต่ว่าจะไว้ทุกคาเคือน
เอาไว้จังหน่อยเดี๋ยวมันพอมันเริ่มเห็นมันนั่นก็ค่อยเอาออก
จ้า จะไว้ทุกคาเคือนเนี่ย
จ้ะ
อันนู้นก็ โอ้ยอันนู้น
เปิดใส่จักสองวันก็ชุ่มแล้วพริกเอง
จ้าเก็บเป็นยานไหมเนาะแม่
ไม่เห็นหน่วยมันดอก
อืมไม่เห็นเนี่ย
หา หาเทนเดี๋ยวแม่มาหาแล้วเด่น
หน่วยน้อยน้อยๆเต็มไป
เด่นทำไมมันเห็นว่าไม่เห็นเลยเด่นนาง
อ๋อ
มาเวกหาเด้ออีวันนู่นมาจอดปุ๊บจะหา
มันอะหน่วยใหญ่แล้ว
ไหน ที่ให้ดูดู แล้วยังเห็นหน่วยน้อยนะ
<laughs> นั่นน่ะนั่นน่ะพวงข้างนู้นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ โน่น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 
เอออูมันคือใบ
เออนู่นนู่นนู่นทางนู่นนี่ก็หน่วยน้อยๆวันนี้น่ะนี่ก็นี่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 ตรงนี้
พอจะไม่รู้ เออเออเออ เออ
นี่ นี่นี่ตรงนี้นี่นี่นี่
น่ะ เออเออเห็นแหละเห็นแหละ
<laughs> ต้องซูมกล้องเลย
นู่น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 
นี่แม่โว้ยหน่วยน้อยๆเต็มเลยนี่นี่นี่เห็นไหมนี่เห็นไหมนี่
จ้ะ เห็นเห็น
เนี่ยไม่ใช่หน่วยน้อยๆเต็มเลยหนู
นู่นนู่นนู่น
ต้องแม่ต้องหาหุ้มหาไม้มาสวยหรอวะแม่
แม่ม้าก็มาแหวกหาอย่างนี้เดนาง
และในพุ่มนั้นไม่ค่อยเห็นแต่ว่าข้างบนนี่เห็น
มันมีหน่วยไหมเราเนี่ย
นี่
เห็น
นี่หน่วยเต็มเลยแม่นี่นี่นี่
เห็นแล้วพอไอ้นางบอกเห็นหน่วยหนึ่งเลยก็ดูเป็นตับเลยที่นี่
เป็นตับเลยนี่น่ะออกตามตานี่น่ะตามคอ
เนาะ ก็เด่นมันบอกว่าแม่หน่วยหลายเย็นว่ะเขาเก็บไปให้กินมันน่ะ
วันนั้นฉันเอามดแดงมาปล่อยในต้นพยุงอยู่เนี่ย
ปล่อยยัง
เอามาปล่อยอยู่นั่นฉันฉันฉันไปฟันสะเดามาฉันมาเอามาแบกมาพาดเลยนี่
นี่ โอ้นี่น่ะนี่
จ้า
ขาดนู่นเขาดา
มีคือข่อยว่าพี่น้องเอาหามดแดงมาปล่อยตามต้นไม้เจ้าของ <laughs> อยากกินมดแดงอยากให้มันเฮ็ดหั่งเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ยเห็นแล้วอีนาง หน่วยเป็นตับเลย อาทิตย์หน้าอีนาง
ต้องไปอัญเชิญมันมาอยู่ตามต้นไม้เนี่ยว่าต้นไม้มันมีแล้วต้องเฮ็ดให้มันมีประโยชน์เนาะพี่น้องเนาะ
อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าจะได้กิน
คือไปอัญเชิญมดแดงมาอยู่ <laughs> หน่วยเต็มเลยก็ยังวะ
นู่นเต็มเลยเห็นแหละอาทิตย์หน้า
สวบสแวบนี่นะโอ้ยนี่มีแต่หน่วยทั้งนั้นนี่แม่หน่วยนี่นี่แม่ดูนี่
อาทิตย์หน้าก็ จ้ะ นี่แหละเห็นไหมเนี่ย
นี่นี่ตามคอมาจะทุกตาเลยดกจริงๆเนี่ย
เห็นน่ะ จ้ะ นี่เลยจะแสงเด่นว่าจะให้กล้วยมาถูกมันอีกว่ะ
กระทั่งเด็กว่าจะเมียมึงอย่าไปหลงฟันมึงไม่ต้องไปฟันแถวนั้น
ไม่ซื้อก็แพงจริงเลย
เออสามหน่วยสิบบาทไม่ใช่นี้ว่าสามคู่
ใช่ใช่สามคู่
สามคู่สิบบาท
นี่เดี๋ยวนางนี่เต็มเลยเนี่ย
เป็นผักที่แพงเด้อพี่น้องเด้อผักกำยานนี่เป็นผักที่แพงเด้อขอยสิบอกให้
พักอร่อยแล้วพักจะเป็น นี่ เลยนะ
สามคู่สิบบาทเด้อพี่น้องเด้อ อาจจะว่าข่อยเว้าเล่นไป
อาทิตย์หน้ากินได้หลายครั้ง
เออ ของแพงเด้อบ่แม่นของถูกเด้อมื้อเจ้า ผักนี่ เนี่ยไปซื้อตลาดเขาเฮ็ดขายนี่มีแต่สามคู่สิบบาท
สามคู่สิบบาท
เนี่ยเบิ่งหน่วยมัน นี่หน่วยน้อยมันเด้อพี่น้องนี่หน่วยน้อยมันสามคู่สิบบาทนี่แหละคู่นี่เขาเอิ้นคู่หนึ่ง มันเข้ามาแทรกกันสามคู่อย่างไรกับบางเจ้ากับสี่คู่ เออ
สิบบาท
สิบบาท
บางทีก็มายี่สิบบาทก็ห้าอัน
แต่ว่าเงินข่อยคือสิบ่ได้ขายนำเขาดอกแค่เจ้าของกินกับบ่คู่กันมักแท้ๆแต่ว่าลาวสุรินทร์มีสองคนบ่กินเด้อค่ะเด้อมีแต่ไทยโคราชกินกินกันแท้ๆผักกำยานนี่
เดี๋ยวจะเอาเอ
เนี่ยไทยโคราชมันมักมัก
เอาไอ้ ไว้ให้มันแก่ให้มันแตกเป็นแผลอีกนาง
เอาจ้ะพี่น้องทักทายกันแล้วก็แค่นี้ก็พอแล้วจ้ะข่อยก็ม่วนกับใหม่เซลฟี่ใหม่ข่อยแท้ๆเดี๋ยวข่อยก็เดี๋ยวข่อยก็ถ่ายคลิปเดี๋ยวข่อยก็ถ่ายคลิปเนาะพี่น้องเนาะ อาจ้ะ
จบ